โอ้ยสวยตลอดนะคุณคะ คุณพูดมาเลยดีกว่าค่ะ คุณมียาอมฤตอะไรคะ บอกดิฉันมาค่ะ เอาคุณบอกหน่อยสิ คุณมีวิธีการดูแลตัวเองยังไง ดิฉันเชื่อว่านะสาวๆในประเทศไทยรอฟังคุณอะเฮ้ยทุกคนอยากสวยเหมือนอ้ำเอาคุณบอกมานะ
ทานผักผลไม้ค่ะ
อ่าผลไม้โอเค
แล้วก็น้ำมะพร้าวทานทุกวันน้ำส้มก็ถ้ามีของแท้ก็จะกิน
อ๋อเหรอ เออ
บางที่มันไม่แท้ไงก็ไม่กินดีกว่าอ้วนเปล่าๆใช่ค่ะต้องสดๆแล้วก็นมนมพอกไขมันต้องทานทุกวัน
อ่า อ๋อ เพราะฉะนั้นคือจะเอาแบบว่าคั้นสด เออเออ ใบหน้าผิวพรรณอะไรอย่างนี้คุณทำอะไรบ้าง อย่าบอกนะไม่ทำอะไรนี่จะโกรธมากเลยนี่ทำเยอะมากได้เท่านี้พูดเลย
ก็ ก็ก็ทำนะแต่เป็นคนทำมากไม่ได้เพราะว่าเป็นคนหน้าบาง
เออ อ๋อเหรอ นี่เป็นคนหน้าหนามากพูดเลยทำเยอะมากได้เท่านี้
นี่ไงไม่ใช่หมายถึงเป็นคนแพ้ง่ายด้วย
อ๋อ อะไรนิดอะไร
โดนฝุ่นโดนอะไรหรือว่าเลเซอร์อะไรเงี้ยบางอย่างก็แพ้
เฮ้ยไงคือเราเน้นทำความสะอาด
คือวันๆเนี่ยดาราเนี่ยเสียเวลาการล้างหน้ารู้ไหมพี่กว่าจะขนตาเนี่ยโอ้โหเรียงเส้นต่อเส้นเพราะเราขยี้ไม่ได้ไง
ใช่ใช่ เออเออ
ตาเราจะเหี่ยว
อ๋อนี่ไงฉันพลาดตรงนี้ ฉันนะอย่างนี้เลยวืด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 ฉันง่วงมาก อ๋อไม่ได้ต้องค่อย
สมัยเนี้ยตอนนี้เราอายุมากขึ้นใช่ไหมเราจะยิ้มแบบจริงใจไม่ได้นะพี่
ๆ เราต้องยิ้มไงอ๋อแค่นี้พอเฮ้ยคนนี้
จริงๆเวลายิ้มมากๆอ่ะเราจะขึ้นนะพี่เราก็ต้องแบบ
ฉันสิ ฉันพลาดไปแล้ว อ๋อแค่นี้
ทำน้อยๆทักทายคนน้อย
อ๋ออย่างนี้ ถ้าเจอคน
ๆ
อ๋ออย่างงี้ไม่เจออ้ำในเรื่องนี้ก่อนวันนี้ฉันพลาดมาโดยตลอด ฉันก็อ้าวจ้ะอ๋อ คือขยับหน้ามากทุกอย่างตีเธอเลย
ไม่แต่เป็นบางทีเราไปเจอแฟนคลับหรือว่าเจออะไรอย่างเงี้ยเราต้องยิ้มอย่างนี้
เออ
บางทีเราหัวเราะมากๆเราก็เป็นแต่ขึ้นรถปุ๊บอ้ำก็จะคึงเลย
เอ้า คลึงคลึงอ๋อเหรอคลึงได้เหรอ
เวลาไปทำฟันเราก็เอาพวกไอ้ครีมเจลเจลออยๆอ่ะ
เออ
นวดก่อนอ้าปากค้างเป็นชั่วโมง
อ๋อเหรอการ
พี่ รอยมันก็ขึ้นตรงนี้ป่ะ
ฉันไปผ่าฟันคุดหมอแหกปากฉันอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่างนี้ อย่างนี้
อ้ำอ้ำเคย
อย่างนี้
รอยขึ้นมาปุ๊บนะอ้ำก็นวดมันก็หาย
โอ้ อ๋อนวดแล้วจะหาย
แต่อ้ำทาก่อนเลยดีกว่าถ้าไปหาหมอฟันนะพี่โปะไว้เลยอ่ะ
เฮ้ย เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าการไปหาหมอฟันจะทำให้เราหน้าเหี่ยวเธอ
จริง
เพราะฉะนั้นเราจะต้องโปะครีมไปก่อน
จริง
ทำเสร็จแล้วเราต้องนวด
ก็โปะให้มันไม่แห้งพอแห้งปุ๊บอะถ้าผิวหน้าเราแห้งอะเวลาเรายิ้มมันก็แตกสิพี่มันก็เป็นริ้วรอย
อ่ะ นี่เธอจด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 กันนะจ๊ะ จะได้สวยเหมือนกัน
ทานตั้งแต่เด็กฮะ
เออ